พี่น้องจ้า ปลาแดดเดียวจะได้กินแล้วเด้อจ้าเด้อ จะแห้งแล้วจ้า ตามนี้ละจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาติดตามเจ๊ฟ้าจ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย นั่งกะระวังเด้ ย่านตะปูมันก่อสิน <laughs> กล่องมันด่านี่นะคะ มันจะเป็นตะปูมันสิพ่นขึ้นมาแล้วก็ก่อสิน โอ้ย ก่อผ้าถุงเจ๊ฟ้า มื้อนี้เจ๊ฟ้านะคะ เตรียมอุปกรณ์ไว้เบิด อันนี้เขียง เขียงไม้ขามพี่น้อง เขียงไม้ขามนี่ได้มาแล้ว ตัดไม้ขาม โอ้ย กระต่ายอหย่างคือสีหวานแหววแท้ นี่ล่ะจ้ะ ในนี่คือแบบว่าเป็นตะกร้าพกพานะคะ พกพายามเจ๊ฟ้าย่างออกไปข้างนอกไปหาถ่ายคลิปแบบนี้ กับข้างในก็จะมีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ในนี่นะคะ อุปกรณ์ก็คือจะเป็น มีครบเบิดได้ เครื่องปรุง มะพอก มะพริก ปลาดอกปลาร้า มีดนะคะ ไว้นะจ๊ะ เนื่องจากว่า อุ๊ย หอมปลาแดกได้ ผงชูรส ชูรสมีครบเบิดค่ะ เนื่องจากว่าเวลาเจ๊ฟ้าออกมาข้างนอกนั่นนี่ เจ๊ฟ้าก็บ่ต้องเตรียมอีหยัง เตรียมแต่มะเขือของสดออกจากตู้เย็นนะคะ กระดาษทิชชู่เจ๊ฟ้าก็เอามา อันนี้ มื้อนี้เขียงเจ๊ฟ้าเฮ็ดแล้ว เจ๊ฟ้าล้าง เจ๊ฟ้าก็ตากแห้งแล้วก็มาใส่ตะกร้านี่ไว้นะคะ เฮาก็หิ้วไปหิ้วมาได้ เป็นภาชนะที่แบบว่าง่ายอีกแบบหนึ่งในการเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ อีสานบ้านเฮาบ้านนอกๆ นะคะ เขียงนี่ค่ะ ตากแห้งนะคะ แช่น้ำเกลือเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สามารถจะอยู่ได้ทนนานได้นี่ มื้อนี้เจ๊ฟ้านะมีหยังในกะละมังนี่นะคะ กะละมังนี่ก็คือเป็นปลาทู เอาออกจากตู้เย็นซื้อมาเมื่อวานนี่ เจ๊ฟ้าก็เลยนะคะ บ่ให้มันคาว เจ๊ฟ้าว่าก็เลยเอามาแช่น้ำส้มสายชูนะคะ เนาะค่ะเนาะ กระด้งนี่เอามาเฮ็ดหยังนี่ เจ๊ฟ้าเอามาเฮ็ดปลาแดดเดียวนะจ๊ะ จะเฮ็ดปลาแดดเดียวนะคะ สิตากซะนี่ สิเอา พอเห็นมันแดดจ้าๆ เลยสิไปตากนะคะ แล้วผ้าอันนี้ก็สามารถเอาปกไว้ได้ยามเฮาไปตากนะคะ เพื่อว่าบ่ให้แมลงวันอีหยังเข้าไปตอม เอาคือบ่ใส่คอนโดที่ว่าเป็นตะข่ายแยง มันนานแห้งค่ะ มันนานแห้ง ใส่เฮาตากไว้แดดมันส่องบ่ถึง คือเฮาใส่ในกระด้งเด้อค่ะ เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดปลาสลิดนี่ เพิ่นก็ยังอาศัยอยู่ในตากกระด้งไว้นะคะเนาะ ตอนแรกเจ๊ฟ้าสิแซะละฮะ ล้างอันที่อันนี้ก่อนนะคะ เอาแน่นี่ออกก่อนนะคะ ปลาทูนี่เนาะค่ะเนาะ เอา เขาเอิ้นอีหยังในเหงือกเพิ่นนี่ดึงออกก่อนนะคะ เห็นผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดนั่นน่ะ แล้วเจ๊ฟ้าก็จะสิแซะออกนะคะ จะสิแซะปลาทูเนาะค่ะ คลิปนี้ก็จะยาวแน่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ กะอุตส่าห์ทนเบิ่งซอยกันนะคะเนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องป้องปายเฮาที่เข้ามาเบิ่งมาแยงเจ๊ฟ้านะคะ เจ๊ฟ้าขอบคุณเป็นอย่างหองกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ อยากกินปลาทูแดดเดียวนะ แบบว่าเฮ็ดปลาแดดเดียวแล้วก็เอาไปตากแดดแล้วก็เอามาขางไฟก็ได้ หรือว่าเอาไปทอดกินกับตำบักหุ่ง อุ้ย บอกแล้วบ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ย มันแซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลอ แซ่บจนแบบว่า อุ้ย กินแล้วติดอกติดใจแน่นอนนะคะ อันนี้ก็น้ำซอสปรุงไว้เรียบร้อย เตรียมไว้เรียบร้อย กระเทียมกระเทียมมัดใส่เรียบร้อยนะคะ มันจังเข้ากันนัวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าสิและก็แซ่ก่อนเด้อจ้ะเด้อ แซ่ปลาทูให้มีดพร้อมให้มันถืกมือมันคือเข้าแท้ บัดเทื่ออันมาอันแซ่ปลาทูมันคือบ่เข้า ปาดมือเจ๊ฟ้าค่ะพร้อมหัน โอ้ย เป็นตาซังคักยังวะ หายหอปลาทู หายหอมีดเป็นได้ พี่น้องเอ้ย เด้อจ้ะเด้อ เจ๊ฟ้าแซะปลาก่อนเด้อจ้ะเด้อ โอ้ คันแข้วนำ นี่ละจ้ะ แซะออกมา อันนี้มันเป็นแบบว่าปลาเฮาซื้อมานะคะ เฮาซื้อมานี่ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าสิเอาขี้มันออกกันเด้อค่ะเด้อ อุ้ย เตะสะดุดหล่นซะบ่เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แซะออกมา มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเนาะ นี่เห็นบ่คะ นี่เดี๋ยวเจ๊ฟ้าแซะปลาต่อไปก็เด้อจ้ะเด้อ ค่ะพี่น้อง บาดที่นี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อ อย่านางตะปูอีก <laughs> เจ๊ฟ้ากะเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ปลาก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ นี่นะคะ ล้างน้ำล้างอิหยังสะอาดสะอาดเรียบร้อยแล้ว เครื่องปรุงที่เจ๊ฟ้านะคะ มีอยู่นะคะเนาะ เจ๊ฟ้าก็คือ เดี๋ยวเด้อ ให้เจ๊ฟ้าเช็ดมือใหม่ก่อน มัน อันนี้นะคะ นี่ค่ะ เจ๊ฟ้าก็ นี่ละ เจ๊ฟ้าก็จะเอาที่เจ๊ฟ้าปรุงไว้นี่นะคะ ก็จะมี เจ๊ฟ้ามักใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่น้ำมันหอย ใส่ผงชูรสนะคะ ใส่น้ำปลาเข้าไป เหยาะๆ เกลือใส่นิดนึงนะคะ ใส่เกลือนะคะ เพื่อว่า แล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไป เพื่อว่าหยังนะคะ ให้มันนัวเข้าไปนั่นกันนะคะ นี่นะคะเนาะ นี่ค่ะ เห็นปะคะ เดี๋ยวเด้อ เจ๊ฟ้าก็ขอใส่มือนะคะ ใช้มือนะจ๊ะ เพื่อว่าอะไร เพื่อว่าให้มันเข้ากันนะคะ ให้มันเข้ากัน หมักไว้จักประมาณ 10 นาที บางคนนี่เขาเจ้าก็สิหมักนาน แล้วก็หมักแล้วบางคนนี่เพิ่นก็อยากให้มันคักนะคะเนาะ เฮ็ดตามสูตรเขาเจ้าเฮ็ดอีหลีนี่ ก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ บ่ค่ะ เจ๊ฟ้าบ่ได้แช่ดอก เพราะว่าถ้าไปแช่ตู้เย็นแล้วมันสิบ่ทันแดดนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เจ๊ฟ้าต้องตาก เพราะว่าแดดมันแฮงอีหลีค่ะ มื้อนี้แดดแฮง แดดแฮงแล้วคือเจ๊ฟ้าก็สิตากพลิกไปพลิกมานะคะ คือสามารถมื้อแลงนี่สามารถตำกินกับหมากหุ่งได้ ตำหมากหุ่งกินกับได้แบบนี้นะคะ เจ๊ฟ้าก็เลยนี่ค่ะ นี่นะคะ เจ๊ฟ้าจะให้ดูนะคะว่ามันเข้ากันแล้วเนี่ย เห็นปะคะ นี่ค่ะ ปลาทูแดดเดียวเจ๊ฟ้าหมักไว้เรียบร้อยนะคะ หมักเรียบร้อย นี่ค่ะ กระด้งเจ๊ฟ้าเตรียมไว้ กระด้งเจ๊ฟ้าเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวให้เห็นคักๆก่อน เห็นกระด้งคักๆสักก่อนนะคะเนาะ อยู่บ้านนอกเด้อจ้ะเด้อ เฮาอะนะคะ เฮ็ด สามารถแบบว่าโยกย้ายตามสถานที่ของเฮา มันหกเนี่ยก็อย่าสุว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ วิถีชีวิตนะคะ ของบ้านนอก <laughs> นี่นะคะ เห็นปะคะนี่ ก็ทีนี้นะคะ เจ๊ฟ้ากะหมักไว้แล้วนะคะ มันเข้าแล้วละ เข้ากันละ เข้าเนื้อเข้าหยังละ เจ๊ฟ้ากะสิเอามาใส่กระด้งนั่นนี่ละจ้า เจ๊ฟ้ากะสิเอาใส่กระด้งนั่นนี่ละค่ะ ตากไว้กินมื้อแลง นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้ เฝ้าอันนี้แหละ เฝ้าปลาแดดเดียวนี่แหละจ้ะ แดดก็เที่ยวพีดเที่ยวหยังอะนะจ๊ะ เที่ยวเอาเพิ่นตากแดด ปลาทูโลหนึ่งค่ะ อันนี้โลหนึ่ง 60 บาทพี่น้องจ๊ะ โลละ 60 บาทค่ะ อันนี้เอาเป็นปลาทู บ่ได้เอาเป็นปลาซาบะค่ะ นี่แหละจ้าพี่น้องจ้า เจ๊ฟ้าสิเอาไปตากเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ปลาแดดเดียวของเจ๊ฟ้า ปลาทูแดดเดียวค่ะ เดี๋ยวไปตากนำกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ เอาไปนำกันค่ะ ไปตากปลาทูเด้อค่ะ บัดทีนี้ ค่ะ มาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ อู้ แดดส่องตา แดดส่องตาเจ๊ฟ้านี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เจ๊ฟ้าก็เอามาตากแดดละค่ะ เห็นบ่คะ ตะเว็น แดดจ้าๆ เลยค่ะ แดดจ้าๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เจ๊ฟ้าว่าสิบ่ได้ไปไสได้มื้อนี้ นั่งคอยพลิกคอยเบิ่งนะคะ หม่องใดมันแดดแฮงๆ เฮาก็สิเอามาตากนะคะ แต่ว่าเจ๊ฟ้าก็มีผ้าขาวอยู่เด้ สิเอามาปกไว้ แต่ว่าบ่ปกดอก เพราะว่าแมงวันยังบ่มา ถ้าหากว่าแมงวันมา เจ๊ฟ้าก็จะเอาผ้านี่มาคลุมไว้นะคะ ตอนนี้จะบ่ครอบเพิ่นไว้นะคะ เนื่องจากว่าให้แสงแดดนี่ให้ถืกนานๆ ก่อนนะคะ ให้มันแห้งเนาะ จั่งเอาผ้ามาคลุมไว้แบบนี้นะคะ ฝากติดตามเจ๊ฟ้าแหน่เด้อจ้าเด้อ รอเบิ่งว่ามันแห้งมันสิเป็นจั่งใดนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันค่ะ พี่น้องจ้า นี่แหละค่ะ ปลาแดดเดียวเจ๊ฟ้าจ้ะ เริ่มแห้งเข้าไปแล้ว เริ่มแล้วนะคะ แหม กำลังน่าฮักน่าซัง <laughs> กำลังเป็นตาสิแซ่บเด้อจ้ะ เพื่อฮอดค่ำนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงนะคะ คงจะออกมาแห้งแน่นอน แขกบ่ได้รับเชิญก็มาได้นี่ โอ้ย จะแม่นเที่ยวได้วี่ไปวี่มาอยู่ เจ๊ฟ้าก็ได้ผ้าขาวก็เตรียมไว้ ได้ไว้ปกเพิ่นแบบนี้ละจ้ะ เห็นบ่คะ อันนี้เนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นแดดๆ แห้งๆ หน้อยหนึ่งก่อนนะคะ จั่งสิกลับเพิ่นนะคะ ให้เพิ่น อันนี้ เดี๋ยวมื้อแลงก็สิเอาไปทอดกินกับตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องนะจ๊ะ ฝั่งนั้นก็ตากมะกอกไว้จ้ะ <laughs> นี่แหละค่ะ ปลาทูแดดเดียวเจ๊ฟ้านะคะ ตากแดด แดดจัดจ้าซะเหลือเกินค่ะ แดด โอ้ย แดดคักแดดแน่พี่น้องจ้า ตามนี่ละจ้า แดดกับลมค่ะ ก็มาพร้อมกัน เจ๊ฟ้าก็เอาผ้ามาปิดไว้แบบนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ แหม นะคะ เจ๊ฟ้าก็ปิดไว้เพื่อว่าป้องกันแมงวันเขียวเพิ่นจะมาตอม เห็นบ่นี่ แขกบ่ได้รับเชิญมาแล้วจ้าค่ะ นี่เห็นบ่ มีแล้วนะคะ เฮาก็ต้องป้องกันไว้นะคะเนาะ มื้อนี้เจ๊ฟ้าบ่ได้ไปไสดอก อยู่นี่ละ เฝ้านี่ละค่ะ เที่ยวพริกเที่ยวอีหยังอยู่นี่ละจ้า